สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ของชาวลัคนาราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมแต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมถุนคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้ จะเป็นประโยชน์และตรงจุดตรงดวงกับท่านมากที่สุดด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุน คือดาวพระพุธได้โคจรอยู่ในภพลาภะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จประกอบกับมีดาวพระศุกร์ที่โคจรทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุ ดาวพระศุกร์นั้นนะคะเป็นดาวแห่งความสวย ความงาม ความมีเสน่ห์จึงทำให้ช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน ก็จะมีความโดดเด่น popular มีเสน่ห์มีความน่ารัก ใครเห็นใครเจอก็อยากเข้ามาทำความรู้จักกับท่านช่วงนี้ท่านเองก็อาจจะอยู่ในช่วงของการที่อยากจะไปเสริมเติมแต่งเพิ่มความสวยความหล่อให้กับตนเอง เรียกว่าเป็นช่วงที่ใส่ใจ กับเรื่องบุคลิกภาพ ความสวยความงาม ช่วงนี้ท่านเองจะมีความสุขกับความสนุกสนานด้วย มองอะไรก็เป็นมุมบวกไปหมด บางท่านก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยเกิดขึ้น ดาวพระพุธเองก็เป็นดาวประจำตัวของท่านก็ได้โคจรเดินหน้าแล้วนะคะทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนเองจะคิดไวทำไวไม่ชอบรีรอคิดแล้วก็ลงมือทำและเป็นช่วงที่อยากทำนู่นอยากทำนี่มีไอเดียมีความคิดมีโปรเจกต์โครงการต่างๆมากมายที่อยากจะทำการที่ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพุธนั้นโคจรร่วมกับกลุ่มดาวสองดวงคือดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและเป็นดาวคู่สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนจะรู้จักใช้ความรู้ความคิดสติปัญญาที่ตนเองมีเข้าจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตค่อนข้างดีเรียกว่าระยะนี้ท่านจะรู้เท่าทันกับเรื่องทุกเรื่องบุคคลต่างๆที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับท่านแต่ก็อย่าประมาทแล้วกันนะคะเพราะการที่มีดาวคู่ศัตรู กับดาวประจำตัวของท่านเองนั้นนะคะเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ด้วยนั่นก็คือดาวพระราหูนั่นเองที่โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคโคจรร่วมอยู่บางทีความโลภบังตาจะทำให้เกิดความเสียหายได้อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวและระยะนี้ท่านเองก็ต้องระวังการถูกหวังผลประโยชน์การสื่อสารการพูดระวังจะสร้างปัญหาเกิดขึ้นหากท่านใช้ไปในทางที่ไม่สร้างสรรค์นะการเซ็นเอกสารต่างๆท่านต้องใช้ความรอบคอบอ่านข้อกำหนดกฎเกณฑ์ให้ดีให้เข้าใจเรื่องไหนตรงจุดไหนไม่เข้าใจอย่าปล่อยผ่านนะคะต้องรีบสอบถามทันทีในวันที่ 19 พฤษภาคมดาวพระเกตจะโคจรเข้าพบสหัสชะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจได้เดินทางบ่อยหรือมีการติดต่อพบเจอเพื่อนคนในสังคมมากหน้าหลายตาเรียกว่าช่วงนี้เพื่อนเยอะญาติเยอะสังคมเยอะแต่ก็อีกนั่นแหละนะคะบุคคลเหล่านี้บางจำพวกอาจมาสร้างความอึดอัดใจมาสร้างปัญหากับท่านระวังเรื่องของการถูกชักจูงไปในทางที่ผิดระยะนี้นะคะอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆต้องพิสูจน์ให้เห็นเป็นรูปธรรมและต้องมีเหตุมีผลมายืนยันเพื่อความแน่ใจด้วยช่วงนี้ทำอะไรท่านต้องนึกถึงชื่อเสียงของท่านให้ดีในด้านดีคือชาวลัคนาราศีเมถุนอาจได้พบได้เจอคนถูกใจบุคคลต่างเพศเข้ามาในชีวิตของท่านเข้ามาให้การเกื้อกูลช่วยเหลือท่านดีอาจเป็นคนที่มีลักษณะพูดคำไหนคำนั้นเป็นคนชัดเจนไม่อ้อมค้อมมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเป็นคนที่ตรงๆนิดหนึ่งทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะดาวพระอังคารได้โคจรอยู่ในภพกับดุมพระซึ่งเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินรายได้เป็นภพกระเป๋าตังของชาวลัคนาราศีเมถุนโดยดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภของท่านอีกด้วยได้โคจรเป็นตำแหน่งนิจทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเองยังคงหาเงินง่ายได้เงินเข้ามาอยู่และยังคงมีโชคมีลาภอีกด้วยแม้ว่าบางท่านอาจไม่ได้เป็นเงินก้อนแต่ก็จะมีช่องทางการหารายได้เข้ามามีรายได้เข้ามาบ่อยอาจเป็นก้อนเล็กๆรวมกันได้ก้อนใหญ่ก็ได้ช่องทางการหารายได้ก็จะมีเข้ามามากขึ้นบางท่านก็มีรายได้มาจากธุรกิจการให้เช่าการแก้ไขปัญหา งานบริการสายช่างการซ่อมทำนุบำรุงต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้มีรายได้เข้ามาดีทางด้านพ่อค้าแม่ค้าอาชีพการค้าการขายนะขายของชิ้นใหญ่ยากก็ต้องลองแบ่งเป็นแพ็กเกจเล็กดูจะทำให้ท่านขายง่ายขึ้นหรือไม่ก็ลองมีของแถมจุกจิกน่ารักน่ารักนะคะลดแลกแจกแถมไปทำให้การขายเนี่ยง่ายขึ้นและปิดยอดได้ด้วยในวันที่ 30 พฤษภาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้ามาร่วมกับดาวพระอังคาร โดยดาวพระศุกร์นั้นโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคทำให้โอกาสดีนาทีทองมาถึงท่านแล้วนะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีโอกาสคว้าเงินได้มาก ตามวาสนาตามความสามารถและลักษณะงานที่ท่านทำด้วย ส่วนทางด้านรายจ่ายนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก็จะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของงาน ภาระหนี้สินผูกพันค่าบ้านค่ารถค่าบัตรเครดิต และกิเลสความอยากมีอยากได้ความอยากซื้อของท่าน บางท่านก็มีค่าใช้จ่ายไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ หรือว่าเรื่องของบ้านครอบครัวเกิดขึ้น ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีเมถุน คือดาวพระพฤหัสบดีได้โคจรเป็นตำแหน่งราชาโชค ในภพลาภะเรียกว่าเรื่องของการงานนั้นโดดเด่นเช่นเดียวกัน โดยงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะนำมาซึ่งความก้าวหน้าในอนาคต และท่านเองต้องจัดการกับเรื่องงานด้วยตัวเองดีกว่าไปหวังพึ่งพาใคร บริวารใกล้การช่วยเหลือท่านเต็มที่แล้วนะคะ แต่ท่านใดที่ต้องทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อาจจะต้องระวังจะเกิดปัญหาด้วยการพูด บางท่านก็ถูกเอารัดเอาเปรียบได้ บางท่านก็อึดอัดใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ช่วงนี้ทำอะไรก็อยู่ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ทางที่ดีทำหน้าที่ตัวเองให้ดีให้ถูกต้อง และต้องรู้จักการวางตัวอยู่ให้เป็นเพียงเท่านี้ก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ทางด้านความรักคนโสด ต้องบอกเลยว่าดวงความรักของคนโสดนะคะ อยู่ในช่วง popular สุดๆเลยนะคะ เรียกว่าโอกาสดีในเรื่องของความรักนั้น กลับมาหาท่านแล้วจะมีคนเข้ามาให้ท่านได้ทำความรู้จักหลายคน และระวังเรื่องรถไฟชนกันด้วย ค่อยๆพิจารณาไปนะ แต่ต้องผูกดวงแล้วได้ลัคนาราศีเมถุนนะจะชัดเจนมาก ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ คู่ครองคนรักของท่าน ให้การเกื้อกูลช่วยเหลือท่านดี ในเรื่องความคิดทัศนคติก็เป็นไปในทางเดียวกัน อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารเกิดขึ้น เรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับชีวิตคู่ของคุณก็คือ ระวังเรื่องคำพูดเนี่ยจะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวคุณได้ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ทุกกำลังใจทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ แล้วขอขอบคุณพลังงานบวกที่เติมเต็มมาทางคอมเมนต์ที่อาจารย์ได้อ่านนะคะ รู้สึกเป็นพลังงานบวกที่ดีที่ให้กำลังใจดีๆกันเสมอมาเลย แล้วขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ และอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระราหู ที่จะอยู่กับเราแบบนี้นะคะ ไปจนถึงประมาณกลางเดือนตุลาคมปี 66 นี้ หากชาวลัคนาราศีเมถุนท่านใด อยากจะไปวางแผนดวงชะตารับมือกับดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ